สวสดีแบะสวัสดีพง์พี่น้องกับเบิร์ตสมุนตะุ้นดีนะจี้อมนอำใจก็เหน้าพี่น้องน้ำนใจก็ได้เวลาหลุดใจหงเหี้ยในเดือพี่น้องหลุดงเหียน้นใจก็พักในวันพี่น้องพอดีมันพ่ำห้ะลีพี่น้องยาัน้ะใจติไข่ก่อนเลยักวันนี้พี่น้องพักไปยุ่งเข่าให้กตาอดบาไวกับสามือพี่น้องเลยจะเสียเดือพี่น้องขาดเลยทิมันเล็กพี่น้องยางเขาต้องไปเมืองไปของจะของจะท้า หลับหล่อๆเดี๋ยวเขาว่าคงือมวยเนาะเมื่อดีกว่าเป็ดไคยบางทีก็บบอแล้วพี่น้องยังยาเยือนเดี๋ยวเป็นไครกินหมดเลยนะลายยาเตาเม็ดเดี๋ยวองค์ก็มาเป็นเป็นบ้าลายโพดเดี๋ยวเป็นบาดแทนยานลพี่น้องกินลายบากินลายเศร้าลายกินยานั้นบ่น้องหรือบาดลายพี่น้องหยอกเลยพี่น้องอ้ยมาจะไปแถวมา เอาหยังตอนนี้นะพี่น้องคนกำลังยิีวอยู่ก็เลยเอาไปปีกินมาจะไปเห่อเหยังตอนนี้พี่น้องคนกําลังยิ้วเขานี่เอาไปปีกินกับกุคั่วและกัทอดและกระทางเห็ดเพียนาเอาหัวมันน่ะหัวมันกินมดปากมันทิ่มทุบซะมันบังห้องเนาะยิ้เขาเนาะ เขาดีว่าคิดนะจะกินแต่ตำม,มักรุ่งตำม,มักละกอสายพริกเต็มเต็มจานกินตำม,มักละกอเดี๋ยวช้นมือเฮือนบันสุกเมื่ออื่นพี่น้องเดินพี่น้องเด้อทำใจลืมบอกเลยพี่น้องประมือช้นมือ,มอเฮือนเดินทางมือเดนอินพี่น้องไปบ่พี่น้อง พี่น้องพ่อมน้ำกันได้พี่น้องเดี๋ยวเดินทางน้ำกันไปเสโปดน้ำใจขนอดพ่อแม่น้องๆพี่น้องโดนเราบริมือเฮือนก็เลยว่าชิมือมืเอื่นพี่น้องเดินเดินทางน้ำกันมาเลยแจ้งบอกเลยเอฟซีแล่อแม่พี่น้องเบิดเบื้องูสุดคนต้องขอโทษหลายๆเด้พี่น้องในน้ำใจบวกคิดบื้งคิดได้เลยพี่น้องโอ้ยอย่างว่าูดณ่าได้มันโมฮัยพูดพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องไปมือเท่าเดินทางนี่เราพักผ่อนก่อน เบิ่อหน่าจะเศร้าแล้พวกเขาเศร้าใครน่ะเศร้าเต็มเต็มเดี๋ยวได้กินแต่ตำหง่ะได้กินสมซื่อสมใจเนาะพี่น้อง <c oughs> มาดชาลาแล้วก็พักพ่อนพี่น้องไปเป็นน้องเอิญาาวันชาลาไปเป็นซาลาบอลก็พักเนาะพี่น้นองเนาะตีนกระหอน ตูไปเดี๋ยวมาเต็หล,ลายมือดีกว่าไะโอ้มีตะกอนหินตายตีนกูนี่โอ้ตีนเปล่าพี่นอ้องอะค่อยไปเด้อเจ็บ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 จี๊ตีนเปล่ารถใหญ่พี่น้องมนสะพลานนี่ รถกงนและนี่นน้นะววตีนเดี๋ยพาไปอาบน้ำนี่ตีนตีนเปลือนแห้เลยสุโปก ัเราก็หอดต้องโหดแล้วพี่น้องมันฉีระเบิดจักน้องเนาะไปซิวๆโอ้โหขึนเงียบไปวะประมาณบางทีกับแถวเมืองสมมีประคุมแล้วจักมาเป็นน้องเนาะมีตระางใจเนี่ยคนที่แบบหลอดในโลกพี่น้องประม่นหอกอุ้ย เดินไปเดินมาคือ่อนไสหมกแล้วนี้เราเป็นล่างได้แบบแปลงล่างคือผู้หญิงคือลิงกระพุ้งมันเป็นแบบจากคูคือตัวอะไรเราฮอนซะด้วยตีนเราก็ฮอนซะด้วยเราก็ฮอนตีนก็ฮอนท่นีก็ว่าวุ่นเลยพี่น้องเอาตีนจิตชิตตาตีนดิิตตาโตเลพี่น้องมันฮอนโพ มือเราก็สั้นซะด้วยพี่น้องปากเราก็หิวเข้าซะด้วยทีนี้ก็ว่าวุ่นเลยว่าวุ่นมากมายเลยเนาะโอเคพี่น้องยำไปยำมาครัจะนละคอเทือนความใจรู้สึกว่ามันจะไม่ไม่ไม่เหนื่อยพี่น้องอยากนอนที่มันจะเศร้าและนะพี่น้องละครเทือนเลยพี่น้อง เงินเลยเลยเบื่อโอ้ยผมโอ้กะบันกะมือแน่อะไเนาะโอ้ยระวังโดดมาเกาะส่ห้วเนาะพี่น้อง พี่น้องน้ำใจก็ได้หอดบานจักทีพี่น้องเอาพี่น้องหลับกันนี่น้ำใจก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อน้ำใจเอาตัวศับให้ลุงโตไอปนก็พี่น้องเพอพลเพิ่มมีเวียกหนักเด้อพี่น้องเด้อเอาี่น้องหลับกันนี่น้ำใจขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าไปเห็นก็นน้ำใจฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้ำใจนะมันก็่าลืมกดกระดิ่งพี่น้องเก่อการแจ้งเตือนเนะพี่น้องเนาะ อาพี่น้องตลอดนี้น้ำใจขอลาไปก่อนได้พี่น้องน้ำใจลืมบอกเลยพี่น้องกันไปจะติดต่อน้ำใจติดต่อที่ช่องโปลินแล้วก็ติดตามที่ช่องโปลินเมื่อพี่น้องอ้พี่น้องสบายดีพี่น้องบ๊ายบายเจอกันหน้านได้พี่น้อง